วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกหมึก และดูวิถีชีวิตชาวประมง ในช่วงฤดูกาลครอบหมึกของเกาะพะงันกันครับ และยังจะเอาหมึกที่ได้ไปทำกินในร้านชื่อดังของเกาะอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฤดูกาลครอบหมึกของเกาะพะงันนั้น จะมีหมึกเยอะแค่ไหน
ไปครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหก โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปตกหมึกที่เกาะพะงันกันนะครับ เราได้เหมาเรือไว้ที่ ท่าเรือ โฉลกหลำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการตกหมึกของที่นี่กันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็นั่งเรือออกมาจากท่าเรือ อ่าวโฉลกหลำนะครับ จริงๆที่ท่าเรือเนี่ยตอน หัวค่ำเนี่ยนักท่องเที่ยวมาตกหมึกกันเพียบเลย แต่ว่า เมื่อกี้เราไปกินข้าวกันอยู่ที่ร้านน้องวิว ก็เลยแบบ ออกมาช้าจริงๆเราต้องออกมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว อันเนี้ยทุ่มครึ่งแล้วเราเพิ่งจะได้ออกมา เสียเวลาไปฟรีๆ เอ่อสองชั่วโมงครึ่ง ก็น่าเสียดายอยู่ แต่นี่เราก็รีบที่สุดแล้ว จริงๆอะผมอยากมาเรือเล็กอย่างนี้มาก ถ้ามาแบบเป็นเป็นเรือเล็กอะมันน่าจะสนุกมากนะ
ใช่
ดูดิ มันโอเคมากเลยอะแล้วเป็นอยู่กันเป็นเป็นกลุ่มเลยอะ
อืม
เออ โอ้ น่าเสียดาย
เพียบเลยเต็มเลย
โอ้โหเนี่ยดูดิ โอ้บรรยากาศที่นี่คึกคักมากเลยอะ
ก็นั่ง
ที่นี่เขาตกหมึกกันใกล้ๆนะเนี่ยเรือตกหมึกทั้งนั้นเลยเนี่ยเพียบเลย ก็เป็นบรรยากาศที่แปลกตานะ โอ้เราพ้นจากฝูงเรือเล็กไปแล้วนะ
เยอะมากเลย ดูดิ
โอ้ตรงนี้ยังมีอีกหลังกองหินออกมาไกลแล้วจะมีคลื่นหน่อยอะเนี่ย ตรงที่เรือเล็กอยู่ไม่มีคลื่นเลยนิ่งเลย ไงครับคิดว่าวันนี้จะได้บ้างไหม ชดเชยเวลาที่สูญเสียไปสองชั่วโมงกว่าด้วยนะ ไปถึงปุ๊บลงปุ๊บจับปั๊บเลยนะ เหมือนเป็นตลาดนัดปลาหมึกเลยเมื่อกี้เนี่ยตลาดนัดคนตกหมึกอ่ะโอ้โหเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ปาร์ตี้ชาวเล
แล้วเราก็มาถึงเรือลำที่เราใช้ตกหมึกกันครับ เรือลำนี้จริงๆแล้วเป็นเรือของชาวบ้านที่ใช้การทำประมงจริงๆ แต่อันนี้เราขออาศัยมาด้วย เมื่อเรามาถึงแล้ว เรือที่เรานั่งมานั้นเขาจะนำมาผูกไว้กับเรือใหญ่ครับ เพื่อไม่ให้ลอยไปไหน แล้วก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นตลอดจนกว่าเราจะกลับครับ ก็จะใช้เรือลำนี้ไปส่ง อันนี้ก็คือบรรยากาศของเรือนะครับ ก็จะเป็นเรือบ้านๆ เรือชาวประมงแท้ๆ ซึ่งไม่ใช่เรือทัวร์ ที่ใช้พานักท่องเที่ยวมาชมการไดหมึกครับ เดี๋ยวเรามาชมวิถีชาวบ้านแท้ๆกันครับ
พี่โยงเขาแจกโยเราคนละอันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้บ้างไหมนะ สีอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะ กล้องสีเพี้ยนสองตัวเลยตอนนี้
ไม่เพราะว่าแสงแสงไฟ
เราไม่ได้ตกอย่างนี้นานแล้วนะ แล้วส่วนมากเราจะใช้เบ็ด
แต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อมันกินมันก็จะสู้มือเลยกึกกึกกึกเลย
อืม
สีมา
มีแววไหมนะวันนี้ ไม่ใช่ออกมาไม่ได้อีกนะ ถ้าถ้าไม่ได้นี่จะร้องไห้ไหม
นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
เก่งมากเก่งมากได้แล้ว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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้นางได้อีกแล้ว นางได้อีกแล้ว
อ้า ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
โอ้
โอ้เห็นไหมไม่ต้องลึกเท่าไหร่
ไม่ต้องลึกเลย
ไม่ต้องลึกเท่าไหร่เลย
ลึกไม่จับ หมึกที่นี่แปลกนะ ลึกไม่จับ
ลึกไม่จับ
จับตื้นๆ
โอ้โอ้ของหนูได้หนูปล่อยของโอ้ไปก่อน โอ้โห
โอ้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 นางได้อีกแล้ว นางได้อีกแล้ว โอ้เกี่ยวกันงี้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้อีกแล้วนะได้อีกแล้วนะทุกคน
เอ อ เฮ้ยตามไม่ทันแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวพ่อพ่อพ่ออันนี้กินอีกแล้วพ่อ
เฮ้ยทำไมกินอยู่อันเดียววะ นางได้อีกแล้ว ได้ ได้อยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอยากแล้ว
เฮ้
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วเขาตามเขาตามเหยื่อมาพ่อ
ย ได้แล้วครับ นี่ได้อีกแล้ว
ว้า วได้อีกตัวแล้วทุกคน
เออ
ได้คู่กันเลย
คึกคืนครับ คึกคืนวันนี้ มาอีกแล้ว
เอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ที่นี่จับดีว่ะ
เออคุณจับดีมาก เอ้ย
มาอีกแล้วครับ หมึกที่นี่จับดีมากเลยนี่
สุดยอดเลย โอ้ยมาแล้ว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  ไม่ยอมเราไม่ยอมเหมือนกัน มาแล้ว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 
อันนี้หลุดครับนางได้ครับนางได้
โอ้ยพ่อเต็มหน้าหนูเลย
นางได้อีกแล้ว
โอ้ยเต็มหน้าเลย
นางเหมาะกับการเป็นชาวประมงนะผมว่าการมากับชาวบ้านมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะปกติเขาก็ มาตกของเขาอยู่แล้ว แต่เขาจะไม่ได้มา take care เราเหมือนกับทัวร์นะ เรามาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน เราก็ต้องยอมรับตามสภาพ แต่ผมว่ามันมีเสน่ห์กว่ามากับทัวร์
สนุกด้วย
หมึกตามมานะครับของนาง
เอามานางไม่จับเฮ้ยจับแล้ว
เฮ้ยเอาจนได้
<laughs> เอาจนได้
เอาจนได้
นี่เอาจนได้ นางตามเหยื่อขึ้นมา
อืมมาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วันนี้นางฮอตนางฮอต เล่นอยู่คนเดียวเลยนะ ฝีมือครับฝีมือดูสองเลยนะ ครับ พี่เตรียมครอบหมึกแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ฝีมือเว้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยเอาอีกแล้ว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 
ตัวนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หลุดเปล่าหลุดแน่เลย หลุดไหมหลุดหลุด
หลุด เป็นไงครับวันนี้คึกคืนไหม
คือ
นี่ดูผลงาน คนเดียวเลยนะ เตรียมอุปกรณ์ครอบหมึก โอ้ ฝีมือฝีมือบรรยากาศที่เรามาครอบหมึกกันครับ เรามาเป็นแบบว่าวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับไม่ใช่ทัวร์นะ
เอาขึ้นก่อนไหม
อ่าเดี๋ยวเราต้องหยุดก่อนนะ เตรียมที่จะครอบหมึกครับ
การครอบหมึกของเกาะพะงัน เขาจะครอบกันทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเช้ามืด แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการครอบเพียงครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเขาก็จะทำแบบเดิมทุกๆครั้งครับ
ตอนนี้เป็นเวลา จะสามทุ่มแล้ว นู่นดึงไปนู่นแล้วนะ โอ้มันกลางไปใหญ่เลยทุกคนนู่นเห็นไหม กลางไปเต็มนู่นเลยนะ การครอบหมึกเนี่ยเขาเปิดไฟล่อไว้นานแล้วพอเห็นเริ่มมีหมึกมานะครับ เขาก็จะขึงอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวดูวิธี ต่อไปแล้วกันเพราะผมก็ไม่แน่ใจเพราะแต่ละที่เขาก็ทำไม่ค่อยเหมือนกันด้วย ว้าว วิถีพื้นบ้านแท้ๆนะครับ ปิดไฟแล้วครับ ปิดไฟข้างแล้ว อันนี้จะเป็นการล่อหมึกจาก ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เอ่อ ทุกคนลองนึกถึงบรรยากาศเหมือนแมงเม่าอ่ะถ้าเราเปิดไฟสองดวงใช่ไหม มันก็จะไปทั้งสองอันหมึกก็เหมือนกันอันเนี้ยเมื่อกี้เขาเปิดสองดวงคือล่อมาทั้งสองฝั่งแต่พอพอเขาจะครอบปุ๊บเขาปิดอันนู้นแล้วก็มาปิดอันนี้ ครับ อ่านี่เตรียมจะครอบแล้ว อาจจะมืดหน่อยนะ อาจจะมืดหน่อยนะ ครับ แล้วก็หรี่ไฟ ปุ๊บ อืม ครอบแล้วครับดับไฟแล้ว เดี๋ยวดูกันครับว่าพี่เขาจะได้มากน้อยขนาดไหน ครับเปิดไฟแล้วครับ นี่วิถีประมงแท้ๆเลยครับ ไม่ใช่การ นำเที่ยวนะ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่า พี่เขาได้เยอะไหมโอ้เหมือนจะเยอะเลยอ่ะโอ
โอ้
โอ้ สุดยอด โอ้
ทุกคนลากขึ้นมาแล้ว
เยียบเลย
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
อ่าดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้
นี่ โอ้ทีเดียวครอบเดียว
รอบเดียว สุดยอดไปเลย นี่ ลงมาอยู่ในกระชังแล้วนะทุกคน โอ้
นี่ครับครอบหมึกทีเดียวนะ
สุดยอดเลย
แทบเต็มตะกร้าเลย
โอ้
โอ้สุดยอดนี่
นี่
โอ้ย
โอ้โห
เทียบเลยนะ อันนี้เขาก็จะเบรกแป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยครอบใหม่ ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
คัดไซส์พ่อ
คัดไซส์คัดไซส์เลย
ใช่
ประมงน้องก็เริ่มทำงานอีกแล้ว
แต่เมื่อกี้มันโดนกวาดไปแล้วนะ
เออ ประมงน้องได้อีกแล้ว
อุ้ยโย
โอ้ย
อ่า
ได้อีกแล้ว
มาแล้วได้แล้วโอ้ยโย
ของเขาดีจริงฮะเกาะพะงัน
หมึกหมึกชุมมากหมึกชุมมากเอาไปลุ้นกันต่อ
ปลาไอ้เขาเรียกปลาอะไรนะเนี่ยปลาบินอ่ะ
ไม่รู้ว่าบินได้อ่ะเขามีปีกสองข้าง
เนี่ย เนี่ยมันมาหาเราเนี่ย
เขามีปีกเห็นชัดเลยนะ
ใช่ ปลาบินปลาบิน
ปลาบินมีปีกออกสองข้าง หนูเพิ่งเห็นครั้งแรก
ถูกใจนางอะไรอย่างเงี้ย การมาทำอะไรใหม่ๆก็จะเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะ อ๋อ ของเลยเหรอ
หลุดไปยังดูดิ
หลุด
อันนั้นอ่ะ
อันนี้หลุดแล้ว
อ่าเขากินสองอันเลย เอาอีกว่าเนี่ยช็อตได้เลยใหม่ๆ
มา
จะใส่ให้เลย ใส่เลยนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เอา
มาแล้วประมงน้องได้อีกแล้ว นี่
ชิวชิวชิว้ชิวชิวชิว
โอ ตื่นตาตื่นใจวันนี้วันนี้เราโชว์ผลงานหน่อยสิครับ นี่
นี
หมึกช็อตไหมหมึก่ช็อตไหม สักตัวไหม
ก็ได้
อ่ะล้างมือซะก่อนล้างมือซะก่อน โอเค จัดไป ครับอ่าโชว์แก้วหน่อยเอาโชว์ไม่ได้มือไม่ว่าง ประมงน้องกำลังตกไปด้วยกินหมึกช็อตช็อตไปด้วยนะ คนถ่ายก็ถ่ายไปด้วย <laughs> ตกไปด้วย นี่ครับ
อืม
เป็นไง อร่อย ขึ้นเหรอ เป็นวาซาบเราใช้วาซาบ
หมูความอร่อยมากเลย จะหลุดจะหลุด
ในระหว่างที่เรานั่งตกหมึกกันอยู่ก็มีปลาบินขึ้นมาให้เราดูเยอะมากเลยครับ
นั่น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  โอ้ยไฟมาก นั่น
ตอนนี้ก็เตรียมจะ ครอบหมึกอีกรอบนึงแล้วครับเป็นรอบที่สองแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะได้หมึกเยอะไหม อ๋อมีปลาดาบด้วยไอ้มีปลาปลาบินด้วยเดี๋ยวคราวนี้เสร็จมาแน่
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวชัดๆของปลาบินกัน โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้สวยแล้ว
ดูดิ รอบแรกก็ได้อย่างเยอะดูรอบสองนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน โอ้เปิดไฟแล้ว
ไปแล้ว
แต่ที่แน่ๆนะรอบนี้ได้ปลาบินมาด้วยแน่
ใช่ปลา โอ
อุ้ย
้
โอ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น้เลย
เยอะกว่ารอบแรกอีก
โอ้โห แล้วตัวใหญ่ด้วย โอ้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เพียบ
เยอะมาก
โอ
โอ้
้
โห
โอ้ยมี มีศอกด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
นี่มีหมึกศอกหลงมาตัวด้วยนะ
โอ้
โอ้ไม่
ใหญ่มากทุกคนดู ทุกคนดูนี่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 
โอ้
โอ้โห
มีหลงมาตัวหนึ่ง
มีหลงมาตัวหนึ่งด้วยอ่ะ
อ่ะ เราจะเนียนทำให้ตกได้ดีไหมเนาะ
<laughs> เอาไปเกี่ยว
<laughs> เกี่ยว
ทุกคนตัวนี้พี่เขาให้เรา
เสร็จ
ดูดิ อุ้ยโยโอ้ย
กัด
เปล่าหนวดมันดูตกใจเฉยๆว้าว นั่นไงปลาบิน
อ่าเห็นตัวจริงแล้วนะปลาบิน ปลาบินครับปลาบิน
ใช่
เขาบอกว่าอร่อยด้วยนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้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 เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
ใช่
ใส่แก้วใส่แก้ว ใส่แก้ว
ใส่แก้วไปเลยเหรอ
ใส่แก้วเลย ใส่แก้วเลย นี่ครับหมึกช็อต อร่อย อร่อยมากครับ มองน้องมาอีกแล้วมองน้องมาอีกแล้ว
เฮ้ยใหญ่ใหญ่สู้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  เฮ้ยมันสู
เอ้อ
สู้อุ้ย นี่ จิ้ว
เนี่ยประมงน้องได้อีกแล้ว
หลอกตั้งหลายครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
มา เขาตามมา
เออประมงน้องฮอตแฮะวันนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาแล้ว
เฮ้ย
เอ๊ แต่ปลาหมึกที่นี่แปลกนะปกติที่อื่นอาจจะจับที่ผิวดินเลยใช่ป่ะ ที่นี่ไม่จับ จับสูงล่างๆอ่ะไม่จับเลย ปล่อยลงไปถึงพื้นอ่ะอย่างเทคนิคที่อื่นอ่ะปล่อยลงไปถึงพื้นใช่ไหม แล้วก็ดึงขึ้นมาประมาณสักคืบหนึ่งหรือฟุตหนึ่งแล้วก็โตกใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยไม่จับครับ
แล้ว
เท่าที่ลองดูปล่อยไป ประมาณกลางน้ำอ่ะนะ จับ เผลอๆตอนดึงขึ้นมาจะบนอยู่แล้วถึงมาจับ
อืม
ลุ้นกันครับรอบสาม จะได้กิโลเมื่อกี้มีอยู่ลำหนึ่งนะครอบเดียวได้แปดสิบโลเลยนะ รอบนี้มาดูครับว่าจะได้ถึงแปดสิบโลไหม
โอ้
แนวโน้มก็เยอะอยู่
เยอะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ
ไล่เลี่ยกัน ประมงน้องประมงเฮ้ย
อุ้ย
นั่นนั่น
<laughs>
นั่นหางานให้เขาอีก
เอาไม่เป็นไรแล้วก็
เทเทกระชอกร่วงมานี่บานเลย
<laughs>
รอบสาม
นี่รอบสาม
สวยนะสวยสวย
สวย ไซส์สวย ไซส์ใหญ่ นี่กำลังคัดอยู่ เนี่ยตะกร้าเห็นไหม
เฮ้ยมันก็มีหมึกนี่ครับผลประกอบการของเราเดี๋ยวเรากำลังจะสักพักก็จะกลับกันแล้วนะ นี่เดี๋ยวสรุปผลประกอบการเราตกก็จริงๆก็ไม่ถึงสี่ชั่วโมงหรอกมั้งนะ
ใช่ แต่ว่าหมึกกินดีมากเลยนะ
หมึกกินดีอ่าแล้วก็
หมึกกินเยอะมาก
แล้วก็ผมก็ตกมั่งไม่ตกมั่ง แต่ก็ดูผลประกอบการเรา อ่ะ
ค่ะ
อิบโชว์ นี่ครับถือหน่อยหนัก โอเคนี่ครับผลประกอบการเราก็ได้พอสมควรนะ นี่
เยอะมากเลย
ตัวนี้ ไม่ได้ตกเองอ่ะ
ตัวเนี้ยพี่นันนะนะคะ
<laughs> นี่ครับที่เหลือนี่
ใช่
ก็ เยอะอยู่นะก็กินกินกินไปก็จะเป็นสิบแล้วมั้งวันนี้
เยอะเยอะ ใช่ กินไปเยอะมากแล้วหนูกินไปหนึ่งตัว
โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกที่ได้ไปทำกินกันนะครับไม่รู้ว่า ร้านจะปิดหรือยังครับแล้วหมึกที่เราไปตกมาเราก็มาให้ร้านคั่วเผ็ดทำให้นะครับ เมนูที่ทำก็มีสามเมนูนะมีเมนูหมึกศอกนึ่งมะนาวครับ แล้วก็ หมึกต้มน้ำดำ นี่ครับเยอะมากเลยอะ ทำนี่แล้วก็ เอ่ออันนี้ปลาบินผมยังไม่รู้ชื่อเลยปลาอะไร อ่าเดี๋ยวเราให้ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชิมชิมเหมือนเดิมชิมเลยครับ อ่า หมึกก่อนเลย
เราชิมอันนี้เราชิมทั้งตัวเลยนะ
หมึกน้ำดำสดๆเลยนะเพิ่งจะตกได้มา
อืม อร่อยมาก ยอด
หมึกนึ่งมะนาวครับ หมึกศอกนึ่งมะนาวตัวใหญ่ๆเลยนะ ตัวเดียวจริงๆก็อิ่มแล้วเนี่ย นี่ฉลาดกินด้วยนะเลือกตรงที่อร่อยที่สุดด้วยนะ
อร่อยนะตรงเนี้ย อืม กรอบอร่อยมาก รสชาติสุดยอด
ลองปลาบิน
กรอบ ขออนุญาตใช้มือ อือหือ ผ่าน
นี่ครับ ปีกหมึกศอก อือหือ อืมอร่อย หมึก น้ำดำ ใครไปตกหมึกมาก็มาที่นี่ได้นะพี่เขารับทำให้อยู่นะวัตถุดิบดีเครื่องปรุงดี ยังไงก็อร่อย ฝีมือก็ดีชิมปลามั่ง ปลาบินอร่อยด้วยนะ เอออร่อยเหมือนกันนะ ปลาอร่อยมาก ครั้งแรกเราไม่เคยกินเลย อร่อย
สำหรับทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับ ที่สนุกมาก การที่ได้มาตกหมึกในฤดูกาลมันก็จะได้ดีหน่อย และก็ยังได้มาเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงแท้ๆ ซึ่งก็คุ้มค่ามากครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ตกหมึกยันเช้ากับพี่เขา